สวัสดีครับ วันนี้รายการ RookaChat Tech นะครับ ก็จะมารีวิว <coughs>
น้ำมันก็เลยปรับตัวราคาสูงขึ้นนะคะ
ตัวถูกสุดของ Retro Game นะครับ ข้อมูลต่างๆ พวกนี้ก็จะมาจากเว็บไซต์ภาษาอังกฤษของเรานะครับ irgdb.com นะครับ มีช่องภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ช่องคารุคารุหรือช่อง IRGDB โอเค วันนี้เราก็จะมาดูเจ้าตัว V90 หรือ V90 นะครับ ในเมืองไทยสนนราคาอยู่แค่หลักร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ700-800นะครับราวๆนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อถึงหลักพันนะครับ อันนี้ก็700-800นี่ก็อุ๊ยก็ควรจะมี memory 16 กิกมาให้แล้วด้วยนะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับเป็นแค่ single core แต่ก็เพียงพอที่จะเล่น PlayStation ได้อาจจะต้องมีการเปลี่ยนเฟิร์มแวร์นิดหน่อยนะครับ แต่เฟิร์มแวร์หลักๆที่มากับเครื่องนะครับ NX Hope ก็ถือว่าใช้ได้ดีพอสมควรนะครับ และเราก็จะมีแจกทางเว็บไซต์ของเราเนี่ย 4 ตัวนะครับ แจกให้ <coughs> กับน้องๆที่สมัครเข้ามาเป็น Subscriber ของเรานะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Emulator หลักๆนะครับ Arcade นะครับ CPS นะครับ หรือว่า Capcom System นะครับ มี 1 2 3 นะครับ Neo Geo MAME นี่ก็จะเป็นพวก MAME นี่ก็จะเป็นพวก Arcade เก่าๆนะครับ PCE คือ PC Engine นั่นเองนะครับAWS อะไรวะจำไม่ได้Neo Geo Pocket PlayStation นะครับ PS SFC นี่ Super Famicom GG นี่ก็จะเป็น Game Gear นะครับMega Drive System แล้วก็ MD นี่ Mega Drive นะครับ แล้วก็ Famicom GBA GBC Game Boy Color Game Boy ธรรมดานะครับ 3 12 16 Emulator นะครับ หลักๆนะครับแบตเตอรี่ก็ใช้งานง่ายๆนะครับ ตัว JC05 นะครับ หรือตัวของในโนเกียตัวเก่านั่นเองนะครับ ราคาไม่แพงใช้ง่ายนะครับ เปลี่ยนเฟิร์มแวร์ได้นะครับ แบบพับนะครับ ปิดไม่ให้หน้าจอเป็นรอยนะครับ แล้วเรามาดูเกม arcade กันแล้วก่อนแล้วกันดู ดู PS ก็ได้นะครับ PS นี่ที่ชอบที่สุดเลยก็น่าจะเป็นเกมมังกรหยกนะครับ Legend of the Eagle Hero ข้อเสียของ PlayStation บางเกมนะครับ อย่างวิดีโอต
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ
้นฉากเนี่ยมันเริ่มเต็มจออย่างนี้ครับ แต่เดี๋ยวพอตอนเข้าวิดีโอไปปุ๊บมันจะ
ร้านทองแสงมณีที่ถนนจอมพลตำบลในเมืองอำเภอเมืองโคราชวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะคะ
หด นะครับ พอ resolution จริงๆ มันจะต้อง
คนก่อเหตุ
640 480 นะครับ
พนักงานหญิงในร้านเนี่ยมี 2 คนค่ะ
แต่ก็เวลาเข้าไปเล่นก็ปกติ
สุดท้ายก็หยิบทองให้กับคนร้ายไป
นะครับ
เธอให้การบอกตอนนั้นร้านกำลังจะปิดแล้ว
กดเข้าไปดูนะครับกิมยงนะครับเวลาเข้าไปเล่นเกมก็จะปกติ
คนร้ายเนี่ยเดินเข้ามาใส่หมวกกันน็อกเข้ามาแบบเร็วเลยค่ะ แล้วชักปืนออกมาขู่
นะครับ
บอกให้เอาทองใส่ถุง 50 กรัมที่เขาเตรียมมา
นอกจากว่าตัดเข้าวิดีโอไป
แล้วเขาบอกว่าถ้าไม่ทำเขาจะยิงนะคะ
<coughs> นะครับ
พนักงานตกใจก็เลยต้องหยิบให้ไปเป็นสร้อยน้ำหนักทองเส้นละบาทเนี่ย 5เส้น
นี่รู้สึกจะเข้ายากนะโอ้ไกลเลยเนี่ย มีเซฟไว้ปะวะ
มูลค่าก็150,000ค่ะ
ดูซิมีเซฟไว้ไหมเอ่ย
ค่ะ แล้วคนร้ายก็วิ่งออกไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วขี่หนีไปค่ะ
ไม่มี โอเค
ลักษณะการเดินเขาบอกว่าเหมือนคนขาเป๋ด้านซ้าย
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวดูตัวอื่นกันก็ได้แต่เอาโหลดเร็วๆหน่อย เมื่อกี้จะโหลดช้า
ขาข้างซ้ายอะค่ะ
ไปสักนิด Resident Evil Rockman โอเค Rockman ก็ได้นะครับ
เดี๋ยวต้องดูนะครับคุณผู้ชมฮะ
Rockman
ฟังเสียงพนักงานน้องผู้หญิงในร้านตลก
พยายามจะไม่ให้ขึ้น reflect นะครับ Capcom นะครับ กราฟิกโอเคเลยนะครับ อันนี้เนื่องจากเป็นภาพการ์ตูนนะครับ ไม่ใช่ภาพ 3D ก็จะขึ้นเต็มจอ กด A เข้าเกมนะครับ ดูทางนี้นะมันจะได้ไม่ โอ้ย ติด
นี่เกิด
อย่างนี้ดีกว่า
เป็นรายวันได้
โอเค
ค่ะ
นะครับ กด Start
สวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
<coughs> เกมจัดว่าเล่นเร็วเลยทีเดียวนะครับ อย่างน้อยๆ 50% นะครับ ครึ่งหนึ่งของเกมบอยPlayStation นี่จะเข้าเล่นได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เวลาโหลดเกมก็เลือกเกมที่มันเล็กๆหน่อยแล้วกันนะครับ สัก 200-300 เมก ไอ้พวกเกมเป็นกิ๊ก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 นี่ก็ค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ นี่ยังมีกระตุกบ้างเล็กน้อย
ผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไรคุณดูเลยแล้วเราดูข้างนอกอะ
นะครับ โอเค เดี๋ยวขอกลับไปดูเกม รู้สึก Tekken 3 ยังจะ work เลยนะ
คุณยังบอกว่า
มี Tekken 3 หรือเปล่า
คุณก็ดูดิมีใครตกใจ
Ion 3 นี่น่าจะเป็น Tekken
วิถีเหรอ
นะครับ
คุณได้รับเป็นนิทานทุเรียนหรือยัง
ก็สมัคร Subscribe เข้ามานะครับ คริสต์มาสเราแจก 4 เครื่องนะครับ แล้วพอหมดเครื่องล็อตนี้ก็จะไปแจกMiyoo Mini นะครับ ถ้าหากราคาเขาลงไปอยู่ที่ 1,200 โอเค ครับตัววิดีโอ 3D จะหด นะครับ ตัวนี้เนื่องจากราคาถูกแล้วก็เปลี่ยนเกมได้แล้วก็ยังเล่น PlayStation ได้บ้างนะครับ ก็จัดไปว่านี่ฮะสโลว์นิดๆนะครับเกม 3 มิติ กระโดดกันอืดๆนิดหน่อย นะครับ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนเฟิร์มแวร์นี่จะเล่นได้เนียนๆนะครับ โอเคไปเร็วๆเลยเดี๋ยวจะหมดเวลานี่มัน 6 นาทีก็ไปแล้วนะครับ อยากจะให้ไปดูเกมอะไรวะ เอาเข้าไปทำบ้าอะไรเนี่ย กดผิดกดถูกนะครับเครื่องเยอะจำไม่ได้ปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนถอย B ออกมาถอย B ออกมา select exit start อ๋อโอเค สมมติเข้าไป Super Famicom นะครับ Super Mario Kart อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
คุณจะนอนหายใจรวยริน
นี่เครื่อง Famicom เลยนะครับ เกม Retro หมายถึงเกมในอดีตนั่นเองนะครับเกมเก่า แล้วก็มาใช้ Emulator รันกันนะครับปกติก็จะเล่นกัน ใน Virtual Machine หรือในเครื่อง Raspberry Pi นะครับ เดี๋ยวนี้ China จัดเต็มนะครับมี เครื่อง Emulator เลยสำเร็จรูป นะครับ กดเร่งปุ่มไหนว่า มันอืดหรือมันช้าเนี่ย ประมาณนั้น มันได้อืดแล้วครับเล่นไม่เป็น <laughs> เล่นเป็นแต่พวก Street Fighter เดี๋ยวไปดูเกมของ Mime กันบ้างนะครับ พวกเกมที่เป็น Emulator นะครับของ Arcade นะครับ Real Bout
ที่ออสเตรียแพ้
Art of Fighting
ลิเวอร์พูลลงอุ่นเครื่องกับเรดบูลซัลซ์บวร์กทีมเจ้าถิ่นจากออสเตรียนะครับ
นะครับ นี่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น Neo Geo ซะเยอะ Challenger
ลิเวอร์พูลมีโอกาสก่อนครับจากลูกยิงของดาร์วินนูเญซแต่ว่าไปเสยคานนิดเดียวนะครับ
สามก๊กสามก๊กดีกว่านะครับ
นูเญซลงตัวจริงนะครับแต่ 11 คนแรกมีตัวหลักแค่ 2 คน
สามก๊กนี่ค่อนข้างโหลดเร็วนะครับ นี่สามก๊กแบบนั้นนะเห็นไหมครับมันจะขึ้น Work RAM ขึ้น
ฟาบิโอครับลงตัวจริง เบนจามินเชสโก้ซัดให้ซัลซ์บวร์กขึ้นนำ 1-0 ครับ
แบบเวลาเราบูตเข้าไปในเครื่องตู้เกมนะครับ
ตัวนี้เพิ่งมีข่าวว่าแมนยูให้ความสนใจนะ ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายหงแดงเอาตัวจริงลงเพียบนะครับแต่หลุยส์ดิอาซยิงเข้าแต่ไม่ได้ประตูล้ำหน้า
โอ้ยภาพสวยมาก โอ้ ปกติเสียงเขาก็ดังอยู่นะ
เบรนท์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้ยิงไกลแต่ประตูนิโก้มันโทปัดออกไปได้นะครับจบเกมลิเวอร์พูลเจาะไม่เข้านะครับ แพ้ไป1-0แต่ถึงแพ้กุนซือเจอร์เก้นคล็อปก็ไม่ซีเรียสคล็อปบอกว่าลูกทีมล้าเพราะว่าโดนจับซ้อมหนักนะครับ
เอาเข้าเกมหน่อย โอเค ขี่ม้ามาเลยครับพี่เตียวหุยฟันฟันฟันขี่ม้าฟันชึบชับชึบชับชึบชับโอเค
อีก 2 อาทิตย์ลิเวอร์พูลจะแตกต่างจากนี้อย่างสิ้นเชิงอันนี้คือเจอร์เก้นคล็อปครับ
นะครับก็ประมาณนี้นะครับ
ซัลซ์บวร์กเนี่ยต้องยอมรับว่าพร้อมกว่าเพราะบอล
เครื่อง V90 <coughs> เดี๋ยวขอพาเข้าไปดูเกมบอยสักนิดละกัน
โทษครับหลุยส์ดิอาซ
เพราะว่าตัว
ครึ่งแรกแล้วนะครับ
ทรงเครื่องมันเกมบอยเกมบอย
ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยลงทั้งโมซาร่าฟานไดดิอาสแล้วก็เทรนต์
อันนี้ต้องกด 2 ปุ่มเห็นไหม เพื่อที่จะออก
บุกหนักแต่ยิงไม่ได้เลยนะครับ
ไปดูเกมบอยคัลเลอร์กันดีกว่าไหม
ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเมื่อวานลงอุ่นเครื่องแบบปิดสนามให้คนดูนะครับที่สนามซ้อมแคนตัน
GC GC เกมบอยคัลเลอร์เกมบอยแอดวานซ์เลยดีกว่า
เอาชนะเร็กซัมทีมนอกลีกไป 4-1 ภาพไม่มีให้ดูนะครับ
โปเกมอนมาริโอซูเปอร์มาริโอแอดเวนเจอร์
สองตัวใหม่คริสเตียนเอริกเซนกับลิซานโดมาร์ติเนสลงตัวจริงทั้งคู่
นะครับโอ้โหโหลดเร็วด้วยเหอะ
มาร์ติเนสที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการก่อนแข่งนะครับ
โอ้ยยะ
เอริกเซนยิงประตูแรกให้แมนยูได้ด้วยนะครับในเกมนี้
นะครับ
ส่วนคริสเตียโนโรนัลโดมานั่งดูเกมที่สนามครับ พี่โดนี่ลงซ้อมให้แมนยูแล้วนะครับแต่เป็นการแยกซ้อมเดี่ยวเพื่อเรียกความฟิต
โหลดเข้า World เล่นได้เลย
มีข่าวรายงานว่า
ล่วง
โรนัลโดยืนยันกับแมนยูว่าต้องการย้ายทีมเหมือนเดิมนะครับขอให้แมนยูปล่อยตัวถึงจะเหลือสัญญาอีก1ปีก็ตามแมนยูกล่อมไม่สำเร็จ
โดด
พี่โดอยากไปเล่นที่ทีมที่ได้ลุยแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างเดียวนะครับส่วนอื่นก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นทีมอะไรนะครับ
นะครับ โอเคประมาณนี้ละกัน
แอตเลติโกมาดริดเนี่ยแทบจะ
Return to game Restart game Exit
เลิกพูดไปเลย เมื่อคืนนี้แอตเลติโกอุ่นเครื่องกับนูมันเซียแฟนบอลคว้ากันถล่มเลยครับท่านผู้ชมครับ
โอเคนะครับ ก็อย่างน้อยๆนะครับเล่นได้ถึง 16 ระบบนะ ครับ
CR7 not welcome
แล้วก็
เราไม่เอาโรนัลโดนะครับ
เกมพวกเกมตู้นะครับสุดยอดนะครับ
พี่โดคงจะไม่มาหรอกนะครับคงไม่ขนาดนี้
ถ้าใครอยากเล่น PlayStation ให้มัน
ไปต่อด้วยบอลอุ่นเครื่องที่อเมริกาครับบาร์เซโลนาพบกับยูเวนตุสครับ
เสถียรเสถียรก็เปลี่ยนเฟิร์มแวร์ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำใช้ตัว
บาร์ซ่าก็ต้องจับตาดูอุสมานเดมเบเล่ให้ดีนะครับ
ของที่มากับเครื่องเนี่ย
ในจังหวะนี้เลวานดอฟสกี้ได้ยิงนะครับแต่ไม่เข้า
มันใช้ง่ายนะครับ
นาที 34อุสมานเดมเบเล่เลื้อยเข้ามาครับข้ามหลบ 2ครับและกด
เครื่องนี้จะไม่ปิดด้วยปุ่มนี้นะครับต้องใช้ power shutdown เพราะมันโหลดเข้ามาใน Linux แล้วนะครับ
1 เดียวหายเลยครับ ยิงฉลองต่อสัญญาใหม่ยิงแล้วขอหีบแป๊บสุดยอดจริงนะ ครับ 1-0 ครับบาร์ซ่า
Power off นะครับ power off ปิดเครื่องแล้วถึงค่อยมาปิดสวิตช์
แต่อีก 5 นาทียูเว่ตีเสมอครับจากมอยส์คีนนะครับ
แบบนี้ การ์ดของเราก็จะไม่มีปัญหานะครับเกมไม่ลบเกมไม่ corrupt นะครับ
แต่แค่นาทีเดียวจอร์ดี้ลุยอาร์เดมเบเล่ดูครับล็อกหลบและยิงซ้ายโอ้สุดยอดนะ
โอเค แล้วก็มีปุ่ม R1 R2 L1 L2 อาจจะกดยากนิดๆแต่พกพาง่ายมากนะครับ
ครับ ยิงแบบนี้นี่อยากขอมานี่เอมี่รับฝันไปหรือเปล่า
ถ่านก็ซื้อเปลี่ยนกันได้ง่ายๆนะครับ
2-1 ครับบาร์ซ่า แต่ครึ่งหลังก็ตีเสมอจากมอยส์คีนคนเดิมเหมือนกันนะครับนาที
จออาจจะไม่แรงมากไม่เหมือนตัวมิโยมินินะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียว
52 จบเกมเสมอกันไป 2-1
เอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากฝาก
จะสนุกนะครับ
Subscribe แชร์ด้วยครับ